สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนมื้อนี้พ่อพอกซองสลันคือเก่าพี่น้อง ลั่นก็กลับไปอยู่บ้านเด้อพี่น้องหายตาหายหน้าไปนานเนาะพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อแถวนี้บ่ค่อยมีสัญญาณลั่นก็เลยบ่ค่อยได้เล่นพี่น้อง แหล่เบิดเด้อพี่น้อง กลับไปอยู่บ้าน หกมื้อเด้อเด้อพี่น้องหกมื้อนี้แหละหกเจ็ดมื้อมื้อนี้แล้วพี่น้อง อันกลับไปอยู่บ้าน รันก็เลยหายหน้าหายตากันเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องอย่าเพิ่งลืมกันเด้อเดี๋ยวมื้อนี้รันสิพาพี่มาน้องมาชมเนาะเพราะว่ารันเฮ็ดหยังคือว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่ารันติดธุระเนาะพี่น้องรันก็เลยบ่ได้ถ่ายเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่มาน้องไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่แดดเปรี้ยงๆเด้อพี่น้องเฮ็ดเองเนาะพี่น้องบ่มีเงิน บ่มีเงินจ้างนี่ บาโซละขุดเองเลยพี่น้องพูด ลั่นก็เฮ็ดได้ส่ำนี้แหล้วพี่น้องก็เลยหายหน้าหายตาไปแบบ หลายวันแล้วพี่น้องเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดเองเนาะขุดเองนำหลุมนี่ ลั่นก็เฮ็ดเบ
เด้อพี่น้องซอยแน่
<laughs> วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งอย่าเพิ่งลืมกันนะพี่น้องว่าอันนี้คือรันก็ติดธุระอยู่ตรงนี้แหละพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปทางใดตอนนี้รันน่ะดำแบบแลไปเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> รันดำแบบปี้เลยเพราะว่าตากแดดมาห้าหกมื้อเดี๋ยวเราอยู่บ้านหลังกักตัว กักตัวอยู่หันสิบเอ็ดมื้อเด้อพี่น้องแล้วก็ไปกักอีกอยู่บ้านหนึ่งก็ประมาณสี่สี่มื้อพี่น้องเป็นสิบห้ามื้อ เขาให้เมื่ออยู่บ้านนะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีผลข้างเคียงหยังเขาว่าบ่มีโควิด รันก็ติดธุระอย่างนี้เลยพี่น้องสิเว้านิดหลายนิดนึงแจ๋ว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  บาโซแล้วคุณเองเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งไกลเด้อ โอ้โอ้
อ่าหวัดดีเพื่อนหวัดดีกล้องแม่
อ้าวอ้าว
หวัดดีพี่น้องหวัดดีหวัดดีไปสิ หวัดดีกล้องเบิ่งหัน
อ้าว ผู้ใดนี่คือมืดแท้ คือบ่เห็น
หวัดดีเบิ่งหันเบี้ย
มันอยู่แดดเด้อพี่น้องเอออาจจะบ่ชัดนิดนึง ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนี่ยมาโซขุดหลุมเด้อพี่น้อง
สร้างเคลื่อนหอ
สร้างเฮือนหอ อยู่นำกันแปดปีบ่ทันมีเฮือนหอเด้อพี่น้อง กำลังว่าสิสร้างเฮือนหอนี่จักมันสิได้ส่ำใดแต่แล้วส่ำใดก็ อยู่ใดก็อยู่เลยเด้อพี่น้อง ลั่นก็หายตาหายหน้าไปนานนาน บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องอันนี้คือธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องอันนี้
บ้านหน้าบ้านหน้าบ้านสลัดเอง
บ้านนา บ่แม่นดอกข้อยข้อยอยู่ปากเซเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ้านข้อยอยู่สาละวันแต่ว่าข้อยมาอยู่กับบาโซเนี่ยคือทุ่งนาเด้อพี่น้องแบบธรรมศาสตร์ ยามมาเช้าลั่นก็ไปยามมองลืมถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งพูนไปทางนั้นเด้อพี่น้อง ไปทางพูนเด้อ คลิปนี้ก็อาจสิมั่วๆนิดนึงเลยพี่น้องกล้องบ่ค่อยดีปานใดดอก
อืม
รันบ่ได้ถ่ายมานานแล้วก็มือสั่นเบิดพี่น้องเอ้ยอันนี้ธรรมศาสตร์เด้อ
โอ้ย
โอเคพี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้กันเด้อเดี๋ยวมันสิยาวเกินไปแล้วอย่าเพิ่งลืมกันเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะถ้ามีรันมีโอกาสรันสิกลับสาละวันแต่ถ้าเขาเขาเปิดทำแล้วรันสิพาไปเที่ยวพาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะทำที่รันถ่ายไว้คลิปตอนนั้นเนาะพี่น้องแต่รันก็บ่จักดอกเพราะว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดแฮงโดยอยู่เมืองลาวมันก็หลายเนาะ ถ้าผู้ใดบ่จำเป็นก็อย่าเพิ่งมาบ้านก็ได้เด้อพี่น้องเพราะว่ามันสิสิ้นเปลืองหลายอย่างคือรันมาเนี่ยเบิดเกือบ ก็หลายหมื่นคือกันเด้อพี่น้องค่าใช้จ่ายเนาะค่ากินค่าอยาก คลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องไปก่อนแหละบายเอ้าบ่โซบ๊ายบาย
เอาไว้ไว้ที่นะเปีย
<laughs> ไปแล้ว